สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับลูกน้ำ ISUZU โปรออกง่ายค่ะ วันนี้นะคะพาชมวัยรุ่นแต่งซิ่งนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้วนะคะ กับรุ่น X Series นะคะโฉมใหม่ล่าสุดนะคะ 2023 นะคะ มีทั้งรุ่นเตี้ยและยกสูงนะคะ ทั้งแคปทั้ง 4 ประตู และที่สำคัญในรุ่น X Series ของเรานะคะ มีสีเทาแลมโบเพิ่มเข้ามาแล้วค่ะเผื่อใครยังไม่รู้นะคะ โปรโมชั่นดาวน์เริ่มต้นเพียง 29,000 บาท ได้รถแต่งซิ่งทั้งคันนะคะ หรือว่าท่านไหนอยากได้ล้อแม็กแต่งซิ่งนะคะ ลายอื่นๆ อย่างเช่นลายใบพัด TE นะคะ หรือลายล้อเวลนะคะ ก็สามารถจัดแบบแต่งซิ่งใส่แม็กให้ได้นะคะ ก็โปรเดิมๆนะคะ 29,000 บาทออกรถได้เลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ โอนจองเพียง 999 บาท ได้รับแหวนทองอีก 1 วงค่ะ โปรโมชั่นเดือนนี้โทรเข้ามาเลยค่ะ 0899019427 เบอร์ลูกน้ำเลย